การแผ่เมตตามันมีหลักเกณฑ์หลักการของมัน คือใจเนี่ยต้องปราศจากนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าคืออะไรการพยาบาทเบียดเบียน การพยาบาทเบียดเบียนคืออะไร คือความชั่วนี่แหละ ความคิดชั่วคิดเลวอ่ะพูดง่ายๆสรุปง่ายๆอ่ะ เราต้องใจเราต้องปราศจากความคิดเลวคิดชั่ว เมื่อปราศจากความคิดเลวคิดชั่วปุ๊บจิตเราจะเป็นกุศล อ่อนนุ่มแล้วตั้งความปรารถนาดีต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องไปนั่งสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเพราะใจมันไม่น้อมไป อกุศลเต็มใจเลยแต่ถ้าเราดับอกุศลได้ ดับความคิดเลวคิดชั่วได้เราก็ตั้งเจตนาปรารถนาดีกับคนคำถามคือเราปรารถนาดีกับใครบ้างเช่นเราปรารถนาดีกับพ่อแม่ปรารถนาดีกับสามีภรรยาบุตรธิดาญาติสาโลหิตปรารถนาดีกับเพื่อนร่วมเลิกปรารถนาดีกับคนที่มีความทุกข์แบบเดียวกันกับเราที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันถ้าเราคิดความปรารถนาดีแบบนี้ได้ นั่นแหละเรียกว่าเมตตาแล้ว ทีนี้เมตตาเกิดขึ้นคือความปรารถนาดีในใจเราระลึกเจาะจงเลย เช่นเราปรารถนาดีว่าเราอยากให้พ่อแม่เรามีความสุขในปัจจุบันเราก็เริ่มปรุงแต่งจิตเลยปรุงแต่งจิตในใจขึ้นมาว่า เราอยากให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ขอให้เขาเนี่ยวันหนึ่งข้างหน้าจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้าและเขาสามารถนำหลักธรรมเนี้ยหลักเหตุหลักผลเนี้ยไปเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ถ้าเขาสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงขอให้เขาสามารถสร้างเหตุปัจจัยในทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยแข็งแรงได้ดีกว่าเดิมเราปรารถนาดีกับเขาแผ่เมตตาด้วยการ ไม่มีประมาณเมื่อเราให้กับพ่อกับแม่เราแล้วแผ่ออกไปดิแผ่ไปยังไง ทิศทั้งสี่ พ่อแม่ของคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ใครก็ตามเราขออุทิศเราขอเจริญเมตตานี้เผื่อกับพ่อแม่ทุกคนที่อยู่บนโลกนี้เราปรารถนาดีให้พ่อให้แม่ทุกคนที่อยู่บนโลกนี้จงมีความสุขแบบเดียวกันกับที่พ่อที่แม่เรามีความสุข พ่อแม่ไปแล้ว เทวดา เขาก็มีบริวารมีบุตรธิดาญาติสรหิตในความเป็นเทวดาของเขาเราก็เจริญเมตตาเผื่อเทวดาเจริญเมตตาเผื่อทุกภพทุกภูมิที่สามารถเจริญเมตตาเผื่อได้นี่เรียกว่าการเจริญไปเมตตาเผื่อทั่วแดนโลกธาตุไม่มีประมาณ แต่คำถามการเจริญเมตตามันถึงไหมคำว่าถึงในที่นี้ไม่ใช่ว่าเขาจะได้ไปตามความพอใจเช่นเราขอตนาเราเจริญเมตตาเผื่อเขามีความสุขไม่ได้หมายความว่าเขาต้องมีความสุขเราแค่ทำในใจของเราให้ตั้งปรารถนาความเมตตาเป็นอารมณ์ในใจขนาดนี้ขนาดนี้ฝึกเพื่ออะไรฝึกเพื่อให้ใจเราอ่อนนุ่มไม่หยาบกระด้างมันฝึกตัวเองนะไม่เกี่ยวคนอื่นเลยเราแค่ยืมเขามาเป็นอารมณ์เฉยๆ เราแค่ยืมเราเห็นแบบเราเห็นคนเนี้ยขอทานกำลังนั่งความทุกข์มาเลยเราเลยหยิบไอ้ขอทานเนี้ยมาเป็นอารมณ์ในใจเรา เรากำลังโกรธไอ้คนนี้มากเลยเราเลยหยิบไอ้คนโกรธเนี่ยมาเป็นอารมณ์ของเราเพื่อที่จะฝึกเมตตาด้วยการปรารถนาดีกับคนที่เราเกลียดเราโกรธได้ มันเป็นการฝึกฝนอบรมตัวเองเขาไม่ได้ได้อะไรเราเป็นคนได้ อานิสงส์ตัวเนี้ยไปหาดูอานิสงส์ของการเจริญเมตตา10กว่าประการจำไม่ได้กี่ประการไม่รู้ไปหาดูเลยนะมันจะมีเรียงลำดับลงมาเลย ซึ่งเป็นผลมากอานิสงส์มากในการเจริญเมตตาเนี่ยเป็นลักษณะของการเจริญเมตตามันไม่ได้มีใครได้แต่ลักษณะของการอุทิศบุญ อุทิศได้กับใคร อุทิศให้กับคนที่เสียชีวิตคือคนตายไอ้ตัวเนี้ยเวลามันได้เฉพาะเปรตที่เหลือไม่ได้ ใครไปเกิดเป็นเปรตถึงได้รับใครไม่ได้เกิดเป็นเปรตไม่ได้รับมันเป็นบุญอุทิศได้เฉพาะ ภพภูมิที่สมควรแก่การได้รับคือเปรตที่เหลือไม่ได้อย่างเราเนี่ยอุทิศบุญให้การอิ่มท้องได้ไหม ไม่ได้นะเราต้องกินข้าวถึงอิ่ม เราอุทิศบุญให้กับสัตว์เดรัจฉานให้อิ่มท้องได้ไหมไม่ได้นะสัตว์เดรัจฉานก็ต้องหาข้าวให้มันกินเราก็ต้องคลุกข้าวให้มันกินมันถึงจะอิ่มนะ ดังนั้นมันจะเหลือภพเทวดาก็มีอาหารทิพย์วิมานทิพย์ของตัวเองเขาอิ่มทิพย์ของเขาอาหารนี้เป็นของโสโครกสำหรับเทวดา สัตว์เดรัจฉานเป็นที่สัตว์นรกเป็นที่จองจำทุรนทุรายอย่างยิ่ง ก็มีอาหารของสัตว์นรกซึ่งเป็นของที่เสวยกินได้ยาก ก็เหลือภพภูมิเดียวคือเปรตวิสัยที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นฐานะแก่การคู่ควรต่อการรับบุญกุศลนี้ ก็ทำไปแต่ได้น้อยก็อุทิศไปเราไม่ต้องไปรู้ว่าเขาเป็นเปรตหรือไม่เปรตหน้าที่เราก็คืออุทิศไปอย่างน้อยคนที่ได้แน่นอนคือเรา ประมาณนี้เนาะ